ใครชอบเสียงโหดๆนะครับ อัดได้แรงๆนะครับ ต้องตัวนี้เลยนะครับ แหลมโคตรนรก ของ Hurricane นะครับ HP-400 นะครับกำลังขับ 400 วัตต์ เดี๋ยวไปฟังเสียงกันเลยครับ งานสวยๆเลยนะครับ งานคัดเกรดอย่างดีเลยครับ ตัวนี้แถมซีให้ในตัวด้วยนะครับ จะมีโลโก้ Hurricane ตรงนี้นะครับ สนใจไง inbox มาสอบถามได้ครับ มีบริการเก็บเงินปลายทาง ขอบคุณครับ